ครับผมก็วันนี้ก็ สรุปอาการของรถคันนี้นะครับทำอะไรไปบ้างนะผมตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วผมก็เทส ผมจะเอารถคันนี้ใช้งานประมาณสักวันสองวันก่อนนะครับก่อนส่งคืนเจ้าของนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ บางทีอยู่อยู่ที่นี่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่พอกลับคืนเจ้าของก็อาการออกนะครับผมอันนี้ก็คือผมจะเทสอีกประมาณวันสองวันนะครับใช้งาน จริงเลยนะผมแล้วก็ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะส่งคืนเจ้าของนะครับผม ก็ ไล่มาสองวันนะครับรถคันนี้สองวันสามวันนะครับผมไล่มา ทุกอย่างหมดแล้วนะครับผม นะครับจบไปทีละขั้นตอนนะผม ไล่ตั้งแต่ระบบน้ำมันนะครับผมระบบน้ำมันระบบคาบูนะครับผมน้ำมันคาบูนะครับไล่ คาบูตัวเดิมก็ มีปัญหาหลายอย่างนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นคาบูลูกใหม่นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับใกล้เคียงนะครับผม แล้วก็ พอได้คาบูเสร็จแล้วก็มาไล่ระบบไฟนะครับผมระบบไฟเนี่ยก็ ขับสตาร์ทติดตอนแรกขับได้ประมาณถ้าขับธรรมดาไม่ไม่ไปไกลก็ไม่มีปัญหาอะไรนะผมพอวิ่งในสักพักหนึ่งประมาณกิโลผมไป test จริงนะผมกิโลหนึ่งสองกิโลเนี่ยผมรถเริ่มร้อนนะครับแล้วก็อาการสะดุดวูบ มาทันทีเลยนะผมสะดุดแล้วก็วูบมาทันทีแรกที่แรกไม่เป็นไรนะพอรถเริ่มร้อนเนี่ยอาการสะดุดแล้วก็วูบนะผมมานะครับผมก็เลยเปลี่ยนหัวเทียนกับตัว ปลั๊กหัวเทียนนะผมกระจอกอ่านกกระจอกนะครับผมหัวเทียนนะครับถ้าไม่เปลี่ยน ก็เอามาขัดขัดขัดแล้วก็ใช้ได้ปกตินะผมพอขับไปอีกร้อนๆก็จะเป็นเหมือนเดิมนะผมผมก็เลยต้องเปลี่ยนหัวเทียนเสร็จแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนนะครับผมตัวอันนี้ ผมเอาของอีกคันนึงมาใส่นะครับผมก็เทสดูก็น่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคอยนะครับผม ก็ มีหัวเทียนส่วนคอยก็เป็นตัวเก่าแหละไม่ใช่ของใหม่นะผมตัวเดิมก็ยังใช้ได้ปกติแค่ผมเอามาเทียบดูแล้วก็เออมันก็ ก็เลยใช้ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวระบบสายน้ำมันนะผมผมใช้เป็น สายอ่าสายระดับน้ำเลยนะผมสายใสนะผม เพื่อจะดูน้ำมันลงดีหรือเปล่าแล้วก็อันนี้นะตัว สองที ออโต้ลูปนะผม แล้วก็ที่เปลี่ยนก็เป็นก๊อกตัวนี้นะครับ เป็นก๊อกน้ำมันนะครับ ก๊อกน้ำมันตัวนี้นะครับมันเสียนะครับผมน้ำมันมันจะออกไปทางเส้นนี้ด้วย เส้นที่เป็นสายตัวนี้จะไม่มีน้ำมันนะผมจริงๆตัวตัวเข้าตรงคอลีดเนี่ยครับผม มันจะดูดมันจะมีแรงดูดจากเครื่องไปแล้วก็ทำให้วาล์วตัวนี้นะครับ ในก๊อกตัวนี้มันเปิดแล้วก็ให้น้ำมันไหลมาทางนี้แต่เวลาดูดปุ๊บน้ำมันมันออกทางสายนี้นะครับผมสายนี้ ก็น้ำมันหนานะครับผม จูนยังไงก็ไม่ได้นะครับผมจูนคาบูจูนยังไงก็ไม่ได้นะผม ตอนแรกไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ขี่ปกติพอสักพักหนึ่งพอตอนแรกอ่ะเวลาเราขี่ไปใช่ไหม น้ำมันตรงนี้มันยังไม่ลงมาพอมันดูดไปสักพักหนึ่งอ่ะน้ำมันมันออกตรงเนี้ย พอมันออกแล้วมันลงไปในเครื่องมันหนานะครับวูบนะครับสะดุดนะครับเลยเปลี่ยนก๊อกตัวนี้นะครับไล่ไปทีละจุดเลย ตัวไหนมีปัญหาผมเปลี่ยนอย่างเดียวนะผมซ่อมไม่ได้นะครับผม นี่ก๊อกตัวหนึ่งคาบูตัวเก่าก็ มันเก่าแล้วเนาะรถสามสิบกว่าปีแล้วนะครับคาบูนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมอย่างเดียวไม่ไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนยกลูกนะครับ แล้วก็ปลั๊กหัวเทียนหัวเทียนนะครับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากใช้ได้แล้วก็มาไล่จูนคาบูอีกรอบหนึ่งนะครับ จูนคาบูจูนอะไรมันนะครับจูนอากาศจูนอะไรนะครับ แล้วก็มีปัญหาที่มีปัญหาก็คือเข็มมันไม่ปิดน้ำมันนะครับผมก็เลยต้องถอดเข้าถอดออกหลายรอบเพื่อที่จะมาปรับตั้งเข็ม ตัวปิดน้ำมันนะครับผมลูกลอยขึ้นสุดแล้วบางทีน้ำมันยังไหลอยู่นะครับทำน้ำมัน น้ำมันท่วมคาบูนะครับผมท่วมคาบูนะครับท่วมแล้วก็ นี่นะ ไหลออกเลยไหลทิ้งนะครับ ตัวนี้ก็ ประมาณนี้ก็น่าจะจบแล้วผม สตาร์ทก็ง่ายอยู่นะครับผมสตาร์ทง่ายอยู่นะครับก็แรงอัดมันจะนิดนึงนะครับผมถ้า เพราะว่าตัวนี้ก็ฟิต คว้านใหม่อยู่นะครับผมก็เมื่อปีก่อนนะมั้งนะครับผมเปลี่ยนลูกใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไล่อยู่ประมาณนี้นะครับผมสามวันเต็มๆนะครับกับคันนี้นะครับ จบได้แล้วนะครับผมก็ผมจะ test อยู่ประมาณ สองสาม วันก่อนนะครับผมถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะส่งคืนเจ้าของนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ